สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรเร่งผิวหน้าให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้ก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ ลดฝ้ากระด้วยค่ะ ใครที่มีส่วนผสมก็นำมาทำมาพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือนมเปรี้ยวค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับนมเปรี้ยวเขาก็จะช่วยในการกระชับรูขุมขนค่ะ ช่วยลดสิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วก็นุ่มเนียนยิ่งขึ้นค่ะ ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้นมเปรี้ยว 1-2 ช้อนชาค่ะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้ผงขมิ้นค่ะสำหรับผงขมิ้นเขาก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดผดผื่นค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยลดฝ้ากระจุดดำด้วยนะคะ และก็ยังช่วยลดสิวอักเสบด้วยค่ะ ในสูตรนี้ก็ให้เราใช้ผงขมิ้นแค่ปลายช้อนก็พอนะคะ ใครที่ไม่มีผงขมิ้นนะคะ ก็ใช้เป็นผงธนาคารหรือว่าดินสอพองหรือว่าผงสมุนไพรตัวอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายก็ให้เราใช้น้ำผึ้งค่ะสำหรับน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวค่ะ แล้วก็ช่วยสมานแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วด้วยนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดดำแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำผึ้ง1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
ตอนนี้การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ก็นำส่วนผสมมาให้ทั่วผิวหน้า แล้วก็ผิวกายหรือว่าบริเวณไหนที่ต้องการได้เลยค่ะ ก็นวดบนเบาๆนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ก็ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ส่วนคนที่มีผิวที่แพ้ง่ายก็ควรที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะแพ้ส่วนผสมได้ค่ะ ก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ
ขออนุญาตพอกที่มือนะคะ
คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ